วันนี้พาหมวยมาเนี่ยคือจะมาอ่อยหมวยใช่ปะ
ที่สำคัญคืออ่อยแล้วได้เปล่า
อ่ะคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
คือเยาวราชเนี่ยมีสองฝั่ง
เดี๋ยวเราฝั่งนู้นเองปอ ตอนแรกบอกอะไรก็ได้300ซื้อเพชรดีกรีให้ได้ไหมเนี่ย
กลัวเขาเหนื่อยไม่ต้องเคี้ยวดูดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวอยู่
เรามีนางแบบมืออาชีพมาแล้ว
ต้องใช้ให้คุ้ม
เอาท่าที่แบบปกติพี่หวยถ่ายแบบอะแบบสวยๆแบบเซ็กซี่หน่อยๆอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้าซาทริปบายโซดาสิง
ซ่าทิพย์บายโซดา
ไม่คือไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือเมื่อกี้เนี่ย ผมก็เล่าให้ปอมก็ฟังบอกว่าเพิ่งไปที่บางกระเจ้ามาเมื่อ2
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้ดูคลิปกันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเราก็โชคดีได้น้องหมวย
น่ะพี่ก็เลยแอบผมไปคนเดียวไง
<laughs> ไม่ใช่วันนั้นเนี่ยเผอิญว่ารถน่ะเขามีคันเดียว
อ๋อ
ไอ้ BMW C 400 สกูตเตอร์เขามีอยู่คันเดียวพี่ก็เลยแบบ
ครับผม
ก็ไม่ได้ชวนปอมไปด้วยพี่ก็เลยชวนหมวยไปแต่ว่าพอท้ายคลิปเนี่ยเราก็คุยกับหมวยไว้แล้วบอกว่าเฮ้ยหมวยเดี๋ยวอ่ะพอกลับมาแล้วอ่ะพี่อยากพาหมวยเนี่ยไปเที่ยวในเมืองคือมันอย่างนี้ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะคลิปนี้เราจะพาไปดูว่า
<laughs>
biker ตอนคืนเนี่ยเขาไป hang out ที่ไหนกัน
ครับผม จุดรวมตัว
ถูกต้องแล้วก็จุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือแถวนี้แหละไปที่เสาชิงช้าไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินนม
ครับผม ครับ นมสดแหละ
ใช่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่เยาวราชด้วย
โอเค
เนาะคือตอนนี้ plan ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยคงเบื่อไม่อยากเห็นพวกเราสองคนแล้วอยากเห็นแขกรับเชิญของเราสุดพิเศษคนนี้ครับ
ว้าว
อะไรอะไร
สวัสดีน้องหมวย
เหมือนปะเหมือน feel มานั่งรอผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มือกูมือกู
อ๋อใจเย็น เออสวัสดีค่ะ
น้องหมวย สวยจริงๆสวยจริงๆ
เพลงเก่าอ่ะเพลงดูรู้ไวอ่ะ
คือ เก่ามากเลยเนี่ย
เอางงเอางง
เกิดไม่ทัน
เอาเหรอเกิดไม่ทันโอ
อันนี้ฟังพ่อขอร้อง
้ย โทษนะ น้องหมวยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสาเหตุที่เราน้องหมวยมานี้ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าน้องหมวยเนี่ยสวยเซ็กซี่เป็นผู้หญิงที่ครบรสจริงๆใช่ขอพี่ชิมหน่อยได้ไหมรสอะไร
แล้ว คือหัวไว้หมดแล้ว
แบ่งผมด้วยนะคากับผม
อ๋อแบบ คืออย่างนี้ทริปนี้เนี่ย คือบอกหมวยเดี๋ยวเราไปเจอไอ้แบงค์ไบค์กาลาเลีย
ครับผม ครับผม
นะแล้วก็คืออย่างนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ตอนกลางคืน ถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์กับคนถ่ายในตอนคืนคือหลายๆ คนอาจจะแบบเฮ้ยมุมไหนถึงจะสวยว่าวิธีมองไฟต้องมองประมาณไหน
อุ้ยเอาแหละหมวยต้องได้รูปนะทริปเนี้ย
หมวยเชื่อพี่หมวยได้รูปแน่นอน
โอเค
ได้รูปและเบื่อได้ลูก
ฮะ
แล้ววันนี้เราก็มากับ
C 400 GT ครับ จาก BMW
เป็นไงฮะ หลังจากที่คุณได้ขี่มาจากโมโตลาดที่วิภาวดีขอบคุณโมโตลาดวิภาวดีด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาที่นี่คุณมีความรู้สึกไงบ้างก่อนอื่นเลย
มันเป็นสกูตเตอร์ที่นุ่มนวล
นะ
นุ่มนวลขี่สบายค่อนข้างคล่องตัวพอสมควร
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างเป็น BMW
โอเค วันนี้เนี่ยผมจะมี option เสริมให้กับคุณครับ ในฐานะที่คุณเป็นน้องผมและคุณมาในวันนี้
ครับ
อะไร
ผมจะมี option แอร์แบ็กให้กับคุณ
โอ้คันนี้ไม่มีแอร์แบ็ก
ใช่ งั้นเราเลยจัดแอร์แบ็กมา และแอร์แบ็กใช่แอร์แบ็กคู่แล้วรุ่นนี้นี่พิเศษ
แอปแพ็คคู่
ครับ
บีบแตรได้ด้วยครับ
ปันปัน
มีโชคลมด้วย
<laughs>
โชคลม
นี่มึงโดนแซวอยู่มึงรู้ตัวป่ะเนี่ย
อะไร อะไรอะไร อะไร
<laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
อะไร เออโอเค
มาดูว่าที่แรกที่จะพาไปจะเป็นที่ไหนครับผม
ไปไหน ไปไหน
เออนะหมวย
ไปไหนอะ
เออนะ
เลี้ยงน้องให้ดีๆด้วยนะทริปเนี้ยเลี้ยงน้องให้ดีๆ
เออนะหมวย
เออ
โอ้โหรถราคา คันละ400,000 กว่าบาท ไหนดูดิ เก็บหมวกไงเนี่ย โอ้โห ตอนนี้คนงง ซื้อรถละ400,000ใส่หมวกกันน็อก full face ได้ไหมเนี่ย มาดูนี่ มาดูนี่ นี่เขามีฟังก์ชันตรงนี้ แค่กดปุ่มนี้ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเลยอ่ะ ดูดิ เหมือนไฮดรอลิก และที่สำคัญนะ เวลาสตาร์ทรถหรือว่าออกรถเนี่ย จะต้องเอาหมวกออกแล้วก็ผลักกลับเข้ามา แต่ใครลืมไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่กดตัวนี้แล้วผลักกลับเข้ามาเนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ติดครับ เห็นไหม เล็กๆ น้อยๆ ของรถ BMW C 400 เจ๋งนี่แหละครับ คุ้มค่ากับเงิน 400,000 หน่อยเนาะ โอเค ไปกินข้าวกัน ซ่า ไหมพออากาศร้อนๆขี่มอเตอร์ไซค์มาได้โซดาสิงห์สักขวดนี่แม่มันได้
ฉกชื่นมันฉกชื่น
นี่กินตลอดเลยนะปกติกินแทนน้ำเปล่าคือดีมากนะพี่ปอใช่ใช่แล้ววันนี้เราอยู่ที่
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เยาวราชสิครับ คือพี่ก็คิดว่าจะพาไปไหนดีนะที่เหมาะกับหมวยมากที่สุดก็ต้องเยาวราชนี่แหละ
ทำไม
พากลับบ้าน
อะไรตาเหรอ
ก็หน้าหมวยแล้วขนาดนี้
อ๋อ แหมเอาจริงๆก็คือวันนี้พาหมวยมาเนี่ยคือพี่สองคนนะจริงๆก็คือจะมาอ่อยหมวยใช่ปะ
แต่
คืออ่อยหมวยใช่ปะ
ไม่ที่สำคัญคืออ่อยแล้วได้เปล่า
อะคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
คือถ้าแบบถ้าอ่อยหมวยปกติอ่ะมันง่ายไปหมวยว่ามันต้องมีแบบ challenge นะหมวยอยากรู้ว่าแบบ
เอาวะไอ้ปอมถือ
เดี๋ยว อันนี้อัน challenge ไม่ใช่ชาชัก
นี่ไงชาร์จโอ้โหชาชักเลยเหรอ
challenge ไม่ใช่ เออ
ไปไม่ถูกเลย
อะไรงงไปเลยก็เดี๋ยววันนี้ลองแบบ ลองให้พี่ๆอ่ะช่วยคิดว่าหมวยอ่ะ
เออ
ชอบกินอะไรที่เยาวราชแต่ว่าหมวยมีงบให้นะคนละ300
300ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่างค่ะโอ๊ยอะไรพี่ กินข้าว
เอ้ยเดี๋ยวกันนะใครอ่อยใครวะ
กูเริ่มงงๆแล้วนี่เดี๋ยวก่อน นี่คนละ300คนละ300เท่านั้นเอาให้ถูกใจหมวยนะ
โอ้โห
วันนี้เอาให้ถูกใจ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้
เดี๋ยวกันนะอันนี้ขอทวนอีกทีนะ
ทำไมมันถูกจังวะ
คือทวนอีกทีนะด้วยเงิน300 บาทพี่กับพี่ปอมจะต้องไปหาซื้ออาหารให้หมวยกิน
อะไรก็ได้ขนมอาหารอะไรก็ได้แต่300อ่ะก็คือเอาให้ถูกใจหมวยที่สุดว่าใครทำถูกใจทำดีให้เบิ้ล
คือ
ไม่ใช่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 
อย่างนั้นมัดจำก่อนได้ไหม
เราก็เอาจริงตลอดเลยอะเราอะ
คือสรุปก็คือตอนนี้เราสองคนเนี่ยไม่รู้ว่าหมวยชอบกินอะไร
ครับ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ด้วยเงิน300 บาท
ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
มึงกับกูโดน
ไม่มีโอ
ได้พี่มาสิ
แน่นอน
จะบอกว่ารีบทำเวลาด้วยว่าฝนจะตกเนี่ยเรามากับฝนสุดๆเลย
ทำเวลาใช่ไหมถ้าจะทำเวลาป้าหมวยทำเวลาไว้
แต่เราหาด้วยเดี๋ยวใจเย็น
เอาอาหาร
เดี๋ยวเรามารอชมกันดีกว่าว่าพี่สองคนเนี้ยจะซื้ออะไรให้หมวยถูกใจมากในทริปนี้แต่ดูสภาพสองคนอะ
โอเค เอาไงวะปอม คือเยาวราชเนี่ยมีสองฝั่ง
ครับ
มึงฝั่งหนึ่งกูฝั่งไหม
เดี๋ยวเราฝั่งนู้นเองปอ
เอามึงไปมึงฝั่งนู้นนะกูฝั่งนี้นะ
ได้เลยปอเราฝั่งนู้นเอง
ปกติเราก็เรียบร้อยกันไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้ขึ้นกูมึงแล้วเนี่ย
ครับผม ไม่ผมยังไม่ขึ้นแต่คุณขึ้นแล้วแต่ผมไม่มีพี่มีน้องแค่นั้นเอง
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามีเวลาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน10 นาทีนะโอเคว่าในการหาอาหาร
ได้เลย
นะมึงฝั่งนู้นนะ
ครับพี่
กูฝั่งนี้นะ
ครับผม
300 บาทนะ
วัดกัน
วัดกันเลยไหมนะวัดกันเลยไหมนะ
อ้าว เกินตัดทิ้งนะ
ไปไปลุยโอเค
ครับลุย
โอ้โหเวลาแม่งก็มีแค่10 นาทีฝนแม่งก็จะมาแล้วเอาไงดีวะแต่เอาจริงนะถ้าเกิดเราคิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกอาหารที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้นอกจากเยาวราชและผู้หญิงอ่ะมันต้องมีของหวานเว้ยโอเคดูที่300ได้ขนาดไหน ไอ้น้องๆแถวนี้มีอะไรอร่อยอ่ะ <laughs> เจอพอดีหมวยพี่ไม่ได้อะไรนะพี่รู้ว่าหมวยชอบพี่มากกว่าหมวยบอกมาเลยได้ป่ะหมวยอยากกินอะไรอ่ะ
หวานหวาน
ฮะ
หวานหวาน
อยากกินอะไรหวานๆใช่ไหม
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบก็ต้องพี่ดิ
ไม่พูดดีกว่า
เอ้า
ไม่พูดดีกว่า
โหยปอมแม่งได้เปรียบว่ะด้านนู้นนะอาหารเยอะกว่า เฮ้ยแถวนี้น่าจะ work นะเพราะคนเนี่ยเต็มเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยความเป็นผู้หญิงเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันมัน แต่มันน่ากินนะ เอานี้ตัวตึงเยาวราชนี่ วันนี้มีเพลงเปล่า อ๋อแต่ฝนมันตก เอาแบบเต้นแบบไม่มีเพลงได้ไหม
เอาจริงก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะซื้ออะไรแต่แมตช์นี้ไม่มีพี่ไม่มีน้อง พี่ปอโดนกูแน่ ไปลุย ตึงเยาวราชก็ไม่ได้มานานมากๆแล้ววะ แล้ววันนี้ฝนแบบกำลังมาเต็มข้อด้วยเดี๋ยวลองดูกันว่าอะไรน่าซื้อบ้าง เฮ้ยขนมเบื้องก็น่าโดนว่ะ เฮ้ยถ้า feel หูฉลามมันก็ไม่น่าว้าววะมันแบบ มันก็ ไม่ได้อะ แต่ถ้าไปดูเมื่อกี้เหมือนหมวยน้ำตาลตก ไป feel ของหวานดีกว่า เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆตอนขี่มาน่าจะโดน ตอนแรกบอกอะไรก็ได้300ซื้อเพชรดีกรีให้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีทีเด็ดอยู่น่าจะได้อยู่มันจะเป็นปาท่องโก๋ที่เอาไปทอดแล้วก็เอามาย่าง ความมันมันจะน้อยลงเดี๋ยวไปสั่งก่อน ออเดอร์คิวทางไหนครับ
สักครู่นะคะพอดีว่าฝนมันตกอะค่ะ
อ่าฮะ ได้ครับไม่มันจะรู้ว่าต้องสั่งต่อคิวใคร ได้ครับ เขาก็จะมี ปาท่องโก๋ย่าง แล้วอะไรดี
ได้สองท็อปปิ้ง
ราดได้2ท็อปปิ้งถ้างั้นก็แยกเป็น2ชุดก็ได้เนาะ สังขยานมข้นหวาน1แล้วก็คาราเมลช็อกโกแลต1ครับผม โดนแน่นอน โอเคนี่100 บาทนะครับโอเคขอบคุณมากครับ มาลุยคราวนี้เราไปดูแล้ว mission เราจะ complete ไหม แล้ววันนี้ก็ดวงดีดี ขี่มาแดดอย่างเปรี้ยงถึงเยาวราชปุ๊บฝนร่วงซะงั้น งานนี้ ติ๊บแยกนะไม่ติ๊บรวมถ้ากล้องพังขึ้นมาเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีจะพิชิตใจผู้หญิงเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยเขาชอบกินของหวาน ฉะนั้นเนี่ยร้านเนี้ยร้านดังด้วย แล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย มีความเป็นจีนในตัวด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าหมวยชอบกินอะไร ก็จะมีเนี่ยทับทิมกรอบแปะก๊วย สาคูแคนตาลูปลังนกไหน มีเมนูแนะนำไหม
มีค่ะ
คือพี่จะพยายามจะพิชิตใจผู้หญิง
เต็งถึงน้ำลำไยค่ะ
อันนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือครบหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ signature ค่ะ
เอาดีเปล่าอ่ะไอ้หมวยมันจะชอบเปล่าวะ หรือเอาแบบเป็นนมนมหน่อย นมเสริมนมอะไรเงี้ย <laughs> โอเคโอเค อันนี้คือ signature เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงสั่งเยอะไหม
ค่ะ
เยอะใช่ไหม อะไรนะเส้งถึงน้ำลำไยเหรอเอาที่นึงเส้งถึงน้ำลำไย
ใช่ค่ะ ค่ะทานนี้นะคะ
เฮ้ย จริง ๆ เรามีตั้งหลาย เรามีเงินตั้งเยอะนะทำไมเราไม่ซื้อหลาย ๆ แบบเลยวะซื้อสักสองสามอย่าง
ทานนี้นะคะเดี๋ยวนะจ้ะ
แต่เน้นขนมอย่างเดียวโอเค แล้วมีอะไรอีกเอาเป็น
แบบใส่แก้วทานเลยเหรอคะ
ใช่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 อันไหนอีก
ค่ะ
ใส่แก้วทานได้เลย นี่สลิ่มทับทิมกรอบกะทินมสดใช่ไหมอันนั้นเอาสองอย่าง
ค่ะ
เอาอันนี้ด้วย อันนี้ใส่แก้วทานนะเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้อันหนึ่งโอเค
จ้ะ
คิดดูดิ เงินเหลือด้วยอ่ะ ใช้100เดียว ยิ่งได้ใจ มีตังคืนอีก โอ้โห สุดยอด มาละ สองอย่างรับรองว่าถูกใจน้องหมวยของพี่แน่นอน แถมมีตังทอนให้อีกนะครับ คือกลยุทธ์ของพี่นะ คือพี่ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะผู้หญิงมันชอบกินอะไรวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหวานซะมากกว่า เราก็เลยซื้อทั้งกะทิ แล้วก็มีแบบที่ไม่ใช่น้ำกะทิให้เขาเลือกใช่ไหม แต่ไฮไลท์คืออะไร มีตังทอนให้เขาอีก200ฮะเอ้ยแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจนะ ลองถามน้องเขาดูดีกว่าว่าถ้าเลือกเราชอบอันไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ คืออย่างนี้พี่อะมาเพื่อจะพิชิตใจ พิชิตใจ เห็นผู้หญิงสวยพูดไม่ถ่วนเลย คือพี่อะพยายามจะซื้อ ไออาหารเนี่ยไปให้เพื่อนพี่
ค่ะ
ใช่ป่ะคะ เพื่อนผู้ชายด้วยนะไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงซื้ออาหารไปให้เพื่อนผู้ชายพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นน้องอะน้องก็ชอบอันไหน ชอบเป็นน้ำกะทิหรือว่าแบบชอบแบบไม่ใช่น้ำกะทิ
ชอบกินน้ำกะทิ
ทำไมอะ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าค่ะมันหอมมันมีความหอมของกะทิ
อร่อยกว่า อ๋อมีความหอมใช่ไหมถ้างั้นพี่ยกให้น้องเลยแล้วกัน เอาไปเลยเอาไปเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโห ฝนตกนะระวังเป็นหวัดนะโอเคครับ นี่เราก็เฮียเลย <laughs> ให้เขาไปละอันหนึ่งไป ไหว ไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ตอนแรกกะจะให้โซดาสิงแล้ว <laughs> แต่กลัวโดนถีบ เอาจริงหมวย
ทำไมสบาย
เอางี้
อันนี้คือลูกหมาสุดเลย
ใช่เอานี่มันบ่งบอกถึงความรักที่พี่มีให้กับหมวยมีความพยายามไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องพี่จะต้องหากินที่ดี
กลับมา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 ดีกว่า
หาของกินที่ดีที่สุดให้กับหมวย
เผลอๆอยู่เผลอๆอยู่
คืออย่างนี้หมวย
เออ
ของพี่ไม่มีอะไรเลยนะพี่คิดว่าผู้หญิงอ่ะชอบกิน อะไรที่หวานหวานและอันนี้คือสูตรของเยาวราชอันนี้คือจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
<laughs> ฝนมันตก แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะพี่ตั้งใจซื้อมาอันเดียวเลยเพื่อ
300ให้ไปให้ได้แค่นี้เหรอคะ
ไฮไลท์มันคืออะไรรู้ไหมคะ
คะ
หมวยได้กินปุ๊บหมวยมีตังทอน
คิดเองก็คือขี้เกียจหาแล้วสภาพเนี้ยคือไม่หาแล้ว
ไม่ใช่พี่รู้ว่าหมวยชอบกินอะไรหวานๆ คือ
รู้หรือว่าเมื่อกี้ไกลไป
จริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนหวานหมวยก็กินพี่ได้แหละแต่ว่าพี่ก็คิดว่ามันควรจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยหมวยถึงจะชอบ
อันนี้เหมือนเป็นน้ำเต้าถึงมะ
อ่ะหมวยอันนี้ของหมวยค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นน้ำเต้าถึงอีกคนนึงเขาไปไหนเหรอคะ
แล้วพี่ก็มีตังทอนให้หมวยอีก200
เป็นคนใช้เงินเป็นมากมีทอนด้วย
ใช่ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อันนี้จริงๆแล้วมัน100 100เลยอันนี้100พี่ซื้อมา แก้วเดียวเลย100เดียวเลยอร่อยไหม
อันนี้ก็คือเต้าถึงเย็นเพราะว่าน้ำแข็งละลายอยู่ <laughs> แน่ๆแล้วก็คือเนี่ยซื้อแถวเนี้ยแหละคิดไม่ออกละ
ไอ้ปอมมาละไอ้ปอมมาละไอ้ปอมมาละ
เดี๋ยวเรารู้กันปอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ปอมคุณคิดว่าคุณแน่แล้วเหรอ
แน่นอนดิปอเราปอมนะเว้ย
ปอปลาเหมือนกันเลยนะ อ่ะของคุณอะไร
เมื่อกี้ผมแอบถามน้องมาน้องบอกว่าน้องชอบปาท่องโก๋ร้านนี้มาก
เอามาขยับมาที่เดี๋ยวเราชนเอามา
การแบบ จำได้ด้วยอ่ะ
จำได้ดิก็เราเธอ
อ่าฮะเพราะว่าเมื่อกี้
โอ้
ชี้มาอยู่ร้านเดียวก็เลยรู้อยู่ร้านเดียวนี่แหละ
เอางี้เขาก็ใบ้คุณดิว่าเขาชอบปลาท่องโก
อ่ะแน่นอนดิ ถูกต้อง
ผิดกฎครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ตัดสิทธิ์ครับ
แพ้เลย
เฮ้ย
ตัดสิทธิ์ครับ
พี่มันบางอย่างมันก็ต้องมีล็อบบี้ชีตแต่ผมยังซื้อแค่200เหลืออีก100ก็ซื้อถุงยางเนี่ย
มึงไอ้นะ ของพี่อ่ะทอน200
อุ้ยมีทอนด้วย
มีทอนครับ และแดกเนี่ยกลัวเขาเหนื่อยไม่ต้องเคี้ยวดูดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวอยู่
ผมก็คิดไปนู่นแล้วดูดอย่างเดียว
แล้วแบบ คือ ผู้หญิงอะชอบอะไรที่แบบหวานๆคือพี่รู้ใจอยู่แล้วไง
โจทย์เดียวกันเลย
พี่รู้ใจอยู่แล้วปอมจะมาแบบบัฟอะไรพี่ไม่ได้นะของมึงมีอะไรมาดูดิอ่ะ
ปลาท่องโก
มาดิมาดิ
เดี๋ยว
ถือให้มาอ่ะ
เนี่ยจะมีปลาท่องโกทอดกับปลาท่องโกทอดแล้วไปย่าง
เอามา แกะมา
มันก็จะเป็นราดปลาท่องโกราดอะไรวะสังขยากับนมข้นเฮ้ยไม่ได้ให้ปอเราไม่ได้ให้ปอทำงี้ไม่ถูกต้อง
อันนี้อะไร โอ้โห นี่อร่อย
มีราดน้ำฝนไม่หน่อยด้วยพี่
ไม่อร่อยเลยเอาหมด ของพี่ดีกว่าเยอะเหนียวโอ้โหเคี้ยวเดี๋ยวฟันหลุด
มันพี่แก่น้องเขายังไม่แก่ไง
เอามีอะไรอีก
อ่ะแต่อีกอันหนึ่งก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นราดคาราเมลกับช็อกโกแลต
นี่มึงคิดอะไรไม่ออกเหรอมึงซื้อร้านเดียวแล้วมึงซื้อทุกรสเนี่ย
ครบรส ครบรส
ใช่พี่รู้แค่ร้านเดียว
ครบรส
มึงคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
ก็รู้ว่าน้องเขาชอบ น้องเขาชอบเป็นน้ำเยิ้มๆน้องชอบอยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย อร่อยใครมาแนะนำนะคะปลาท่องโกย่าง
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่า
เห็นไหม
เรา
บ๊ายบายปอ
สรุปเลยไหม
เอาจริงๆป้าคือแบบว่าตัดสินใจไม่ได้แล้วจะสรุปให้ก็คือสองคนเนี้ย ก็คือ โกงเหมือนกันอันนี้บอกหวานๆเดินผ่านบอกหวานๆอันนี้เขาสืบตอนนั่งรถ แต่คือทั้งสองอันน่ะชอบมาก อันเนี้ยคือหิวน้ำอยู่พอดีเลยเย็นชื่นใจ
ไม่ไงไปเลยไปเลยปอมหมดคิวคุณแล้วเอามาไอ้100อะเดี๋ยวมาค่าถุงยางของกู
อ้าวอะไรวะ
และทุกคนใช้เงินเป็นมากถ้าเป็นหมวยหมวยจะแบบใช้เงินไม่เหลือเลยอันเนี้ยเหลือ200นี้เหลือ100เป็นไงเราได้ตังกลับบ้านด้วย
โอเคอ่ะสรุปว่าอ่ะหมวยมันคือมันต้องมีผู้ชนะ จะได้จบจะได้จบไปนะ
ผู้ชนะเหรอ เอานี้เอานี้เอานี้ เอาอันนี้ <laughs> แต่อันเนี้ยคือหิวอยู่
เดี๋ยวไปหาไอ้น้องคนนั้นก็ได้ที่ให้ไอ้เนี้ยน้ำกะทิไปอ่ะเออคนนั้นก็ได้วะ เบื่อมาแล้ว เออโอเคแค่นี้นะไปแล้วไปแล้วเสียใจว่ะ
โชคดีนะปอ
เสียใจว่ะ
ไว้เจอกันปอ
ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่ต้องไปไหนมาแล้วนะเพราะว่า
ไม่มีกระจิกกระใจแล้วเหรอ
ชีวิตมันก็ไม่มีความสุขแล้วพี่ไม่มีหมวยพี่ก็จบชีวิต
อร่อยจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่งให้ปอ
ก่อนได้ไหม
แบ่งอะไร นี่เอาเนี่ยจิ้มเอาเนี่ยปลาท่องโกแบ่งให้เลยซื้อมาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ
อ๋อ โอเค อันนี้เดี๋ยว พอกินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปแต่ต้องดูฟ้าฝนก่อนนะแต่ว่าดูจากอากาศแล้วน่าจะครึ่งชั่วโมงเนี่ยฝนน่าจะหยุดตกเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดู community ของคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์กันว่า community แถวนี้เนี่ยมีที่ไหนน่าสนใจบ้างใช่ใช่ใช่หมวยอยู่พี่อีกยาวโอ
ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ โอเค
เคไปหมวยพี่เสียใจว่ะ
ให้คนแก่เขาชนะมั่งพี่ปอนานๆทีคนแก่เขาจะได้มีคนเลือกเนาะเอาใจมันไปอย่างนั้นแหละไม่จริงหรออันนี้ชอบอันนี้ <laughs>
อ่ะพี่ปอม ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการถ่ายรูปแล้วสวยข้างหลังก็จะเป็นวัดพระแก้ว
สวยงามมากแสงไฟยิ่งยอดเยี่ยมเลย
นะครับเรา ใช่เราสามารถถ่ายตรงนี้ได้นะแต่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าตรงนี้เป็นทางม้าลายเนาะเราก็ต้องให้เกียรติคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันแต่วันนี้ไหนๆทั้งทีแล้วพี่ปอม
ครับพี่
เรามีนางแบบมืออาชีพมาแล้ว
ต้องใช้ให้คุ้ม
เชิญครับคุณหมวยครับ
หาวนอนแล้วอ่ะง่วงนอนแล้วอ่ะคืออะไรก่อน
อ่ะไปนอนกันไหมจ๊ะ
อ่ะ
<laughs>
อันนี้ก็จะชวนอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอเคพี่หมวยแบบเอาท่าที่แบบปกติพี่หมวยถ่ายแบบอะแบบสวยๆแบบเซ็กซี่หน่อยๆอยู่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวพี่อะไปถ่ายรูปให้แล้วจะได้บอก
อ่ะฮะ พี่ปอจะถ่ายให้หมวยเหรอพี่ปอกับพี่ปอมจะเป็น
ใช่พี่
คนอ๋อ
ตากล้องให้
จะเป็นตากล้องให้หมวยคือแบบหมวยแบบเอาสวยๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ตรงนู้นนะคือมี2จุดนะพี่ปอม
เลิศ
ครับพี่
จุดตรงนี้กับจุดตรงพระปรางอีกจุดหนึ่ง
อ๋อด้านหลังตรงนู้น
ใช่ด้านนู้นนะครับอ่ะหมวยเชิญ
เขาจะเซ็กซี่มากไม่ได้เพราะ
มา
ขอแบบน้อยชิ้นที่สุด
ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่เอาสวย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 
background ว่าเป็นวัดเนาะ นี่สวยๆเก๋ๆ
ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดนะตรงนี้คือวิวพระปรางนั่นเองนะครับหมวยหมวยอันนี้เราถ่ายคู่กันไหมเดี๋ยวให้พี่ปอมถ่ายให้ ให้พี่ปอมถ่ายให้อ่ะมา
ได้อะค่ะเดี๋ยวเขาทำแบบ
โอ้ยเป็นไงบ้างครับ
ใช้ได้เอาเรื่องอยู่นะพี่
เออ
เปียกฝนไงเอา
ใช่
อืม
เรื่องไหมล่ะ
เนี่ย
คือวันนี้มันเหนื่อยหน่อยแต่เอาจริงๆนะให้เลือกฝนตกพรำๆ
อ่า เออ เออ
กับเลือกแดดเปรี้ยงๆเลือกอะไร
โอ้พี่ฝนปะ
ใช่ป่ะ
เลือกฝน
ใครจะไปเรียกแดด
เอ้าก็ไม่แน่ก็นึกว่าห่วงสวยนึกว่าจะเลือกแดด
โหอันนั้นน่ะไม่เลยนะอันนั้นน่ะไม่
คืออยาก
อันเนี้ยเปียก
เออ
โห
คืออยากให้แบบ
ฉ่ำแล้วเหรอจ๊ะ
ทำแฉะ
อยากให้ไปดูคลิป ที่ไปที่บางกระเจ้า
ว่า <laughs> เกือบตาย
คือนี่จะเป็นลม คือร้อนขนาดจะเป็นลม
ร้อนมากร้อนแบบ
อ่าฮะ
มาวันนี้นี่พอมาขี่ในกรุงเทพเป็นไงความรู้สึกถามความรู้สึกคนซ้อนก่อนรู้สึกไง
สบายแล้วก็วิวสวยด้วยคือวิวหมวยชอบวิวกรุงเทพตอนกลางคืนเพราะว่าเปิดไฟพวกตามวังพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อืม เออเออเออ
คือมันสวยมากนะแล้วมันเป็นแบบเอกลักษณ์ที่มันไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม ถูกต้อง
บ้านพี่ก็เปิดไฟนะกลางคืนนะ
ไฟสีแดงหรือไฟสีเขียวหรืออะไร อันนี้ก็จะวอกอย่างเดียวเลยนะคนเนี้ย
อ่ะ นี่
เออ
มันมุ่งทางนั้น
เออ อ๋
เกิดมาเพื่ออย่างนั้นพี่ปอม
อ
ครับ
ความรู้สึกขี่ C400 เป็นไงบ้างครับ
โอ้ผมว่าดีนะพี่ขี่ในเมือง
เออ
ผมว่าโจทย์เขาตอบโจทย์สำหรับในเมืองแหละความนุ่มสบาย
ใช่ ครับ
เราไม่ต้องการรถที่มันแรงมากอะไรมากแล้วขนาดมันก็ไม่ได้เทอะทะอย่างที่คิดพอมาขี่แล้วมันคล่องตัวแล้วมันนั่งแล้วแบบ
ใช่
BM อะช่วงล่างมันคือ BM อะ
ใช่
อ่า
แต่บางแบรนด์เราจะมีความรู้สึกว่า ในคลาสเดียวกัน
ครับ
หรือว่าคลาสที่เนาะที่อาจจะต่ำกว่า
อืม
บางแบรนด์ก็สูงนะ
อ่าฮะ
คือหมายความว่าถ้านั่งขาเขอใช่สูงแต่คันนี้คือสบายเลย
position อะไรหลายอย่าง
มุดไปไหนไปได้จอดง่าย
อ๋อ สำคัญอย่างหนึ่งเลยพี่อย่างตอนน้องหมวยซ้อนผมรู้สึกเลยว่า
เออ
อย่างบางแบรนด์หรือว่ารถเล็กสกูตเตอร์คันอื่นเวลาอะไรที่มีคนซ้อนอ่ะบางทีเรากึบกระดึบขา
ครับ อ่า
มันจะไปเตะข้างหลัง
อ่าอ่า
แต่อันนี้ผมรู้สึกไม่โดน
และรู้สึกว่าเวลาหมวยซ้อนรู้สึกว่าเออมันเหมือนมีที่พิง
โอ้ดีพี่เวลาเบรกปุ๊บเออรู้สึกอุ่น
มีเบาะ
เขาไปโดนตอนไหนเขาไปโดนตอนไหน
ใจ <laughs>
อ๋อ
แต่เบาะนั่งข้างหลังจะบอกว่านั่งสบายมาก
เบรกแล้วอุ่นใจ
เออความรู้สึกของหมวยหมวยมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเสียวไหมมันกลัว
อะ
มันกลัวไหมเวลาซ้อนอยู่
เนี่ย ไม่ใช่กูคนเดียวแล้วพี่ปอ
คือ
ข้างหลัง
ไม่ใช่กูคนเดียวแล้ว
รู้สึกว่ามันด้วยความที่มันเป็นเหมือน layer เบาะ
เป็นสองตอน
เบาะคนนั่งแล้วก็คือของคนนั่งอะมันจะยกขึ้นมากับคนขี่อ่ะเออเหมือน
เป็นสองตอน แล้วมันก็นั่งเต็มนั่งสบายไม่เกร็ง
ใช่ใช่ใช่
สรุป C400 ประทับใจไหมครับพี่ปอมครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมเลยผมคิดว่า
อ่า
คนในรถที่ใช้งานทุกวันได้
แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะมันก็แลกมาด้วยราคาที่
อืม
ครับราคามันก็นิดนึง
สูง ก็ถือว่าสูงที่สุดในตลาดละตัวนี้แต่
ใน segment เดียวกัน
นะแต่ถ้าเกิดมี budget อยากจะสร้างความแตกต่างอยากจะเหมือนกับใช้รถ
อืม
luxury อะนะมอเตอร์ไซค์คันนี้มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้ว
อ่าครับ ใช่
นะครับแล้วน้องหมวยเป็นไงคะมาเที่ยวกับพวกพี่ทริปนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
พี่ไม่เคยพาไปที่แบบว่า <laughs> ดีๆสวยๆเลยพี่จะพาไปลำบากบางกระเจ้าก็ร้อนจะเป็นลมไอ้นี่ก็เปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือสนุกสนุกมากับพี่ๆสนุก
เออ
มีอะไรให้แบบ มีอะไรให้งงอ่ะมีอะไรให้แบบอะไรวะเนี่ยพากูไปไหนวะ
คือ
ตลอดเวลา
ต้องบอกเขาว่าเขาอะเวลาสมมติว่าแบบว่า เราก็รับไปเป็น influ ถ่ายรายการด้วยนั่นนู่นนี่บอกกันเลยว่าถ้าเกิดว่าใครมาจ้างสนใจคุ้มค่ามากคือเขาจะแบบไม่บ่น
ใช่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 
ได้หมดทุกอย่าง
ไปไหนไปกันได้หมดกินอะไรก็ได้แต่จะมีเป็นลมบ้างบางเวลา
ใช่ มันร้อนเกินมันร้อนเกินอันนั้นต้องบอกว่ามันร้อนมากจริงๆนี่เดี๋ยวจะไปตุกตุกต่อเลยนะหันข้างหลังไปนี่คือเป็นแก๊งเหมือนทัวร์ตุกตุกเหรอ
ซิ่งกันใหญ่เลยฮะ อะไรนะใช่เป็นตัว
เป็นแก๊งเหมือนทัวร์
อาจจะเป็นคาราวาน
เออ
เออแล้วร้านที่เรานั่งอยู่เนี่ยชื่อว่าอารมณ์คราม
คลามหรือคลางนะพี่
นะครับ อา
ครับ
คลางไอ้ยคราม
คอรออามอปะ
<laughs>
นะก็ที่นี่ก็ตามสบายเลยมีนมสดมีขนมมีโกโก้
ครับผม แล้วมีโซดา
มีอาหารด้วยเมื่อกี้มีแบบเหมือนเป็นไฟรายเป็นแบบ
ใช่ ใช่
snack เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูก คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดวันนี้ฝนไม่ตกนะเขาบอกยิ่งถ้าเป็นแบบว่าช่วงเสาร์อาทิตย์
อืม
weekend นะ
เออ
น่าจะลั่นนี่
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
จริงคือตรงนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นแหล่ง ชุมนุมของแบบ biker
ตำรวจก็
ตอนเนี้ยเห
city
เลยตั้งด่านตรงนี้
รอ
biker city
<laughs> คือ ที่นั่งรอไม่ใช่เลยอะเลยด่านมาตรงนี้ก็
ก็เพียบเลยเพียบด่าน
ใช่
คือ
ใช่แล้วก็รอดละ <laughs> บ้าเรากินแค่นี้อะไร
อ๋อโอเค
โซดาเขาผสมได้หลายอย่างนะครับไม่ได้ผสมเหล้าอย่างเดียวผสมอะไรก็อร่อย
แน่นอนครับผมถูกต้อง
กินเปล่าๆก็ได
ได้
ไง แต่ตอนนี้เรากินถั่วแระต่อก่อนละ
อร่อยไหม โอเคซ่าสุดทางคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
นะไม่ขอบคุณพี่ปอมที่มาเป็นเกียรติให้กับคู่ของพี่
อ๋อได้ครับพี่แต่ผมชนะนะพี่
<laughs> เออวะ
อะไรอะ
โอเค
แต่คือเราลืมไม่ได้ต้องขอบคุณ BOC นะครับแม่ปั๊มเบรกแอนกระบอกเบรกแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่คือหน้าบ้านพี่ปอ
<laughs>
อันนี้คือนั่งอันนี้ก็ร้านคือเราจะไม่ทำงานไกลอยู่แค่นี้พอ
เออเลิกเทอะกันใหญ่แล้วเอาไปดีกว่าไหมเราคลิปนี้อ่ะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า
เออ
บาย
จะพาไปซ่าที่ไหนรอติดตามได้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ